นี่ค่ะเสร็จแล้ว
บ้านพักแล้วนะครับ ทีมงาน
ก่อน
แม่ครัวครับ เฮ็ดหยังกิน
ไปก่อไฟ
ไอ้เฮ็ดหยังกิน
ตำอะไรวะ ตำ ทะเล
ดอกไม้ฝรั่ง นี่นะครับเดินหนา
อะไร
อันนี้เอารุ่นนี้เอาผัวได้ครับรุ่นนี้เอาผัวได้เห็นนักกินเป็นครับ
เข้าได้เลยนะเข้าได้เลย
เข้าเลยครับมีโปรโมชั่นพิเศษไหมครับ
เงิน200หมูหน่อย2ตัวแถมขอซานผอม3 2
โอเคโปรโมชั่นสำหรับเดือนนี้นะครับ
อันนี้แกล้างไหม
พี่เนนอย่าไป อ่ะ แม่หล่อนะครับ โปรโมชั่นพิเศษนะครับเลี้ยงดู3 ปีนะครับ
เลี้ยงดู3 ปีฟรี Wi-Fi
โอ้ยอันนี้บอกว่าได้มีผัวแล้ว
ไม่บักสาร
<laughs>
นี่ค่ะเสร็จแล้ววันนี้เราอยู่ญี่ปุ่นนะคะเครื่องบ่ครบปันไดแต่ว่าปลาแดกซอยชีวิตค่ะเพราะว่านัวแล้วนี่ วันนี้เราไม่มีพริกแดงเรามีแต่พริกเขียว1แพ็คแต่ว่าเราใส่พริกป่นลงไปแล้วก็เรานี่ค่ะมีปลาร้าไหทองคำขวดจิบิอันนี้โหลดมา
อนาคตพอ
ขนาดพกผ้าไปตั้งประเทศ คนต่างจังหวัดเนาะค่อนขาดว่าไดอีหลีเดี๋ยวมันกินฮอดปลาแดกไปยุบไปประเทศใดก็กินฮอดแต่ปลาแดกนี่ค่ะขวดจิ๋วพกไปได้เลยหลอดตายแล้วพอดีนะคะ ตำบักหุ่งแบบส่งเอา โคกก็มีตำบักพริกใส่ถุง